อาจารย์คะที่วัดพระแก้วจังหวัดเชียงรายเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ
ครับ
อยากเก็บภาพความประทับใจเอาไว้ อาจารย์มีเทคนิคถ่ายรูปให้เป็นสวยๆไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่าเมื่อกี้นะอาจารย์ผมเนี่ยลองไปถ่ายแล้วต้องบอกว่าความโดดเด่นก็คือสีทองที่นี่
ใช่
ทองแบบอารามมากด้วยสถาปัตยกรรมทั้งโฮงหลวงทั้งวัดวาอารามเนี่ยเจดีย์ผมถ่ายออกมาแล้วไม่ค่อยทองครับอาจารย์มันดูไม่ทอง
ใช่ ใช่ ถูก ไม่ค่อยทอง
99.99 เนี่ยก็ไม่รู้ครับ
โอ้โห
มันทองผสมครับผมรู้สึก
พี่เอกคะ
ใช่
ในวัดนะคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะลองใช้กล้องโกดัก Z950 นะ Z950 12 ล้านพิกเซล
ครับ 12 ล้านพิกเซล
มี optical zoom ถึง 10 เท่านะเห็นตัวเล็กๆแต่ซูมได้
โอ้โห
10 เท่านะก็สบายในการถ่ายนะ
ครับ
วิธีการง่ายๆมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ white balance เดี๋ยวเราจะลองถ่ายโดย
ค่ะ
auto ธรรมดาเลย
อ๋อก็คือแบบว่าตั้งโหมดปกติเลยว่าไปแค่
ค่ะ
auto เหมือนกับคนทั่วไปที่ทำ
แล้วเดี๋ยวเรามาปรับแต่งดูที่ว่าต่างกันยังไง
ค่ะ
อ๋อโหดีครับอาจารย์
ดีไหมโอเค
ดีค่ะ
ครับ
ลองถ่ายพระพุทธรูปนะครับ
before after
สีก็จะออกหม่นๆหน่อยนะครับ
ภาพก็จะไม่สวยเลย
นะภาพจะออกหม่น
ครับ
ทีนี้วิธีการตั้งเนี่ยสิ่งที่ผมอยากแนะนำก็คือเราเปลี่ยนไปโหมด P เสียนะครับโปรแกรม
ค่ะ
ไปที่โหมด P นะครับ
เพื่อให้กล้องนะครับ set shutter speed และรูรับแสงเองนะครับ
ค่ะ
ครับ
สิ่งต่อมาคือเราจะไม่ใช้แฟลชปิดแฟลชทิ้งเสร็จแล้วผมมาที่เมนูนะครับเลื่อนมาที่การตั้งค่า white balance นะครับภาษาไทยเรียกว่าสมดุลแสงบางทีก็เรียกว่าสมดุลแสงขาวอะไรก็แล้วแต่แล้วเราเลื่อนมาที่คำว่าเงามืด
เงามืดในที่แจ้ง
ในที่แจ้ง
อ๋อเป็น
หรือ
เฉด
เฉดเงามืดในที่แจ้งพอดีผม
เป็นเฉดหรือเป็นร่มเงานะ แล้วผมกดนะครับแล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะลองถ่ายด้วยวิธีการผมบ้างนะครับ
ภาษาไทยไม่ถนัดครับอาจารย์
อ่า
แล้วเรามาเทียบกันดูนะฮะ
เทียบกันดูช็อตต่อช็อต
ระหว่างรูปนี้
ค่ะ
กับรูปนี้เห็นไหมฮะ
โอ้โหแตกต่างเลย
โอ้โหแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
นะฮะ
ค่ะ
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลาย บันทึกทุกภาพด้วยหัวใจ